แข่งขัน
เยลลี่เข็มฉีดยา
สีแดง ไป ลงโทษ
สีฟ้า
ไป ลงโทษ สีเหลือง พร้อมไป
เอ๋ยเปรี้ยว
อ่ะกินไม่ได้อะ
ลงโทษ โอ้ยมีกลิ่นด้วย โอเค โอ้เหม็นจังเลยรองเท้าใครเนี่ย กินเลย หนึ่ง สอง สาม ดินสอสี
กดติดตามกดไลค์
ฉันก็เขียนเหมือนกัน ช็อกโกแลต กระดาษกินได้ อร่อยมากๆเลย ด้วยกัน
หนึ่ง สอง สาม โอ้
อายแชโดว์
สวยจังเลย ฉันขอทำบ้างสิ สีไม่เห็นออกเลย
กินไม่ได้นะ
ช็อกโกแลต
오.
ส้มเหรอส้ม แปลกๆแฮะ เยลลี่ล่ะเยลลี่ ลาก่อน